ครับวันนี้ก็เป็นล้อ TC105X นะครับสี EJ Titan นะครับผม แบรนด์ Auto Option นะครับผมล้อตัวนี้เป็นล้อ FlowForming นะครับเป็นล้อน้ำหนักเบานะครับล้อรีดเบานั่นเองนะครับ ให้ความแข็งแรงทนทานมากกว่าล้อ cutting ปกติแน่นอนครับผมตัวนี้เรียกว่าสี EJ Titan นะครับผม ล้อตัวนี้ลูกค้าสั่งนะครับเป็นสเปคนะครับขอบ 18 นะครับกว้าง 8.5 นิ้วนะครับ Offset 32 นะครับ เหมาะสำหรับพวก Civic นะครับ FC FK FE นะครับหรือจะเป็นพวกเก๋งใหญ่พวก Honda Accord นะครับ Toyota Camry นะครับใส่ได้นะครับพวกเก๋งใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นขอบ 18 กว้าง 8.5 off 32 นะครับผม เป็นสี EJ Titan นะครับผม นะครับงานเนียนๆจากแบรนด์ Auto Option ครับ นะครับวันนี้นะครับลูกค้า ประกบกับยาง Bridgestone RE004 นะครับผม นะครับสเปค 235 40 R18 นะครับผมสเปคยอดฮิตเลยนะครับสเปคนี้นะครับแพงหน่อยแต่จบแน่นอนครับสำหรับ Bridgestone RE004 นะครับ เป็นยางที่ซิ่งได้ใช้งานได้นะครับแก้มสวยดอกสวยนะครับเสียงเงียบนะครับนุ่มนะครับค่อนข้างนุ่มแล้วก็หนึบนะครับรีด น้ำดีนะครับผมนะครับ tread wear อยู่มา220นะครับถือว่าเป็นยางกึ่ง soft ที่ยังใช้งานได้นะครับใช้งานได้ดีนะครับ สำหรับยาง Bridgestone RE004 นะครับ นะครับซื้อล้อซื้อยางกับทางร้านนะครับร้านฟรีนะครับประกอบใส่ถ่วงนะครับ แล้วก็ฟรีลมไนโตรเจนนะครับผม รวมถึงน็อตล้อนะครับจุ๊บลมแล้วก็ปลอกกันสั่นนะครับจุ๊บลมทางร้านเราใช้เป็นจุ๊บแต่งอย่างดีนะครับผม ให้เข้ากับล้อนะครับเป็นจุ๊บแต่งเลสีดำนะครับให้มันดูสวยงามนะครับสำหรับล้อตัวนี้นะครับ วันนี้ก็คือหลังจากประกอบเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นเบอร์ 235 40 R18 นะครับสำหรับยาง Bridgestone RE004 นะครับแก้มยางจะดูเต็มกับขอบแม็กนะครับให้มิติที่ดูสวยแล้วก็ดูซิ่งมากขึ้นนะครับผมยางไม่ได้ดึงจนน่าเกลียดนะครับ ยางดูเต็มๆนะครับผมแก้มตั้งสวยงามนะครับ บริการหลังการขายของเราสำหรับลูกค้าที่ซื้อล้อซื้อยางกับเรานะครับ เราสลับยางถ่วงล้อให้ฟรีตลอดอายุการใช้งานนะครับเติมลมไนโตรเจนฟรีตลอดอายุการใช้งานนะครับบริการหลังการขายคือสิ่งสำคัญนะครับ ซื้อล้อซื้อยางนะครับดูบริการหลังการขายนิดนึงนะครับ ส่วนท่านใดก็ที่มีงบนะครับซื้อล้อซื้อยางซื้อโช้คที่พร้อมจัดส่งเลยทีเดียวเราก็มีบริการพร้อมโช้คสตรัทตรงรุ่นนะครับพร้อมจัดส่งให้ลูกค้าด้วยนะครับผม สำหรับ เซตโปรของเรานะครับล้อยางโช้คนะครับก็มีส่วนลดมากมายเลยนะครับ ครับสามารถติดต่อสอบถามได้ทางแฟนเพจ HP.automax นะครับทาง ID Line นะครับแล้วก็ทางช่อง YouTube ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ก็จะใส่ล้อ TC1X EJ นะครับขอบ18 8 นิ้วครึ่ง ออฟเซ็ต32 แล้วก็ยาง 235 40 18 นะครับก็จะทรงประมาณนี้เลยนะครับเผื่อเป็นแนวทางให้ใครๆที่มองอยู่นะ